ถั่ว
ปลูกผักบัวผักแป้นผักซี
ปลูกผักบัวผักแป้นผักชี
เกษตรอินทรีย์มีมาแต่เก่า
เกษตรอินทรีย์มีมาแต่เก่า
ข้าวขึ้นเล้าเวียกใหม่มาเติม
ข้าวขึ้นเล้าเวียกใหม่มาเติม
เอามาเสริมมาเพิ่มพออยู่
เอามาเสริมมาเพิ่มพออยู่
ตามฮอยปู่เศรษฐกิจพอเพียง
ตามฮอยปู่เศรษฐกิจพอเพียง
บ้านฮุ่งเฮืองเลื่องลือสมซา
บ้านฮุ่งเฮืองเลื่องลือสมซา
ข้าวน้ำท่ากะอุดมสมบูรณ์
ข้าวน้ำท่ากะอุดมสมบูรณ์
บ่เสื่อมสูญคุณธรรมตั้งต่อ
บ่เสื่อมสูญคุณธรรมตั้งต่อ
ขุดน้ำบ่อก่อสร้างศาลา
ขุดน้ำบ่อก่อสร้างศาลา
ศาสนาบ่มีเหินห่าง
ศาสนาบ่มีเหินห่าง
นำฮอยย่างปู่ย่าพาเป็น
นำฮอยย่างปู่ย่าพาเป็น
จั่งได้เห็นเป็นชุมชนตุ้มต่อม
จั่งได้เห็นเป็นชุมชนตุ้มต่อม
คนทุกหย่อมร่วมสามัคคี
คนทุกหย่อมร่วมสามัคคี
ประเพณีมีบ่ได้ขาด
ประเพณีมีบ่ได้ขาด
ธรรมชาติก็มีห้วยมีหนอง
ธรรมชาติก็มีห้วยมีหนอง
เป็นลำคลองเซบายไหลผ่าน
เป็นลำคลองเซบายไหลผ่าน
เมือฮอดบ้านก็ไหว้พระภูกอย
เมือฮอดบ้านก็ไหว้พระภูกอย
หม่องมีฮอยองค์พระพุทธบาท
หม่องมีฮอยองค์พระพุทธบาท
ยาวอาดลาดโบสถ์ไม้ใหญ่ไทยเจริญ
ยาวอาดลาดโบสถ์ไม้ใหญ่ไทยเจริญ
ข้อยขอ